สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้มาอยู่กับ Honkai Star Rail นะครับ ก็ผมอยากจะมาสอนวิธีการกด ulti Yunli นะครับ ให้ได้ตรงจังหวะมากที่สุดนะครับผม เราจะกด ulti เมื่อไหร่ตอนไหนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองไปดูกันเลย ก่อนอื่นนะครับ Yunli นะครับเป็นตัวละครสายโต้กลับนะครับ ไม่ใช่สายเคาน์เตอร์นะครับ ก็ <laughs> จะพูดไงอ่ะก็โต้กลับแล้วก็เคาน์เตอร์ในเวลาเดียวกันนะครับ ตัวนี้ ซึ่งตัว คาร่าเนี่ย ทำได้แค่เคาน์เตอร์นะครับ ต้องรอคนมาตีก่อนนะ แต่ว่า Yunli เนี่ยไม่ต้องนะครับ จับฟาดหมดนะครับ เมื่อถึง turn ที่เรากด ulti นะครับ แล้วก็จะมาดูความสามารถนะครับ พื้นฐานของตัวละครตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ถ้าไม่ตายนะครับ เก็บได้2รอบนะครับ แบ่งเป็น 240 Energy Recharge แบ่งเป็น 120 นะครับ ถ้าถึง Energy 120 ก็จะกด ulti ได้ 1 รอบ ก็คือกดได้ 2 รอบนะครับ ส่วน skill ต่อสู้นะครับ ก็ตีหมู่นะครับ ฟื้นฟู HP อีก 30% อ้อลืมบอกไปนะครับ ถ้าไม่ตายก็ฟื้นฟู เขาเรียกว่า ถ้าไม่ตายก็ตีหมู่เหมือนกันนะครับ พูดผิด ส่วน passive พรสวรรค์นะครับ passive พรสวรรค์เนี่ยเรา ก็จะได้ Energy บวกมาอีก 15% นะครับ จากที่ได้มาแล้วไม่รู้เท่าไหร่นะครับ มันจะบวกเสริมไปอีก 15 หน่วยนะครับ แล้วก็ตีหมู่เช่นกันนะครับ ก็คือทุก skill เนี่ย ของ Yunli ตีหมู่หมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ด้วย นะ ถ้าเราวืดไปหนึ่งทีนะครับ มันก็จะเก็บ การันตีถ้าไม่ตาย ผมเรียกว่า ถ้าไม่ตายสำเร็จแล้วกันนะครับ full counter <laughs> ส่วนอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เพิ่ม ATK ทั่วไป เรามาพูดถึงจุดดี จุดเด่นของ Yunli นะครับ ตัวเนี้ยถ้า Energy เยอะๆ ใช่ไหม ก็จะยิ่งดี มันเหมาะไปกับทีมพวก ฟื้น Energy นะครับ เร็วๆนะครับ แล้วก็ เนี่ยทีมพวกนี้นะครับ หัวหัวทิ้งหยุนนะครับ แล้วก็หันยานนะครับ ซึ่ง speed ก็ถ้า high-end เลยเนี่ยก็ประมาณ168 ขึ้นไปนะครับอย่างหัวหัวเนี่ย อันนี้คือของผม high-end นะครับ ให้ดูเป็นตัวอย่าง ฟื้นฟูก็เยอะอยู่นะ speed 170 นะครับ อัตราฟื้นฟู 138 นะครับ ส่วนทิ้งหยุดเนี่ยก็พยายามหา light cone ดีๆมาอยู่ตอนนี้ แต่อันนี้ยังไม่สุดนะครับ ก็124นี่ก็ฟื้นฟู124เหมือนกันนะครับ จะสังเกตว่าแต่ละตัวเนี่ย speed เยอะ พอๆกันเลยนะครับ แต่ว่า Yunli นี่ไม่ต้องเพิ่ม speed นะครับ ให้เป็นแบบนี้แหละ ไม่ต้องมี off speed นะครับ อ่ะ เราไปเริ่มดูกันเลยนะครับว่ากด ulti อย่างไรนะครับ อ่ะก่อนอื่นก็เรามารู้จัก skill outside นะฮะ กด E เสริมพลังตรงเนี้ย map ข้างนอกก็จะเป็นนี้นะครับ อ่ะแล้วเวลาศัตรูมาตีเรานะครับ เป้ง เราจะทำการ เป้งทันทีนะเคาน์เตอร์ การ parry แล้วทำ damage ทันทีนะครับ โอเค ก็ ถามว่าตัวนี้ดีไหมนะครับสำหรับผมนะ มันก็พาผมจบ Pure Fiction ได้ แบบ 3 ดาวเลยนะ แล้วก็มี MOC อีก ได้ประมาณ3ถึง3 cycle นะครับ ประมาณนั้น ถ้าดีหน่อยก็2 cycle แต่ถ้า กากๆหน่อยอย่าง แบบคนเล่นไม่เป็นเลยก็4อ่ะ4 cycle ก็ถือว่าเร็วนะ
全部剣心に叩き込んだ。
เร็วมาก เดี๋ยวผมจะกด ulti ให้ดูนะครับ อ่ะ เวลาเรากด ulti นะครับ ให้เราอ่ะดูตาเราอ่ะให้เราดูทางด้านซ้ายบนไว้ว่าจะถึง turn มอนตอนไหนนะครับ turn มอนเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเรามีตัว speed ที่เยอะๆค้ำเอาไว้อ่ะเราจะเล่นง่ายขึ้น เพราะเราจะได้ดูว่า มอนนะมันจะถึง turn ไหนเมื่อไหร่นะครับผม โอเค ก็ เราเก็บ ulti ไว้ก่อนนะครับ
急がば回れ。
แล้วก็ buff อะไรไว้เรียบร้อยนะ
解散。
เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย พอเราจังหวะเรากด ulti ใช่ไหม อย่างเรากด Q ตัวนี้ไปเพื่อ regen skill แต้มใช่ไหม มันก็จะถึง turn มอนละ แล้วก็ใช้วิธีการกด Q นะฮะ แล้วก็กด ulti ไปเลย นี่ กดใน turn ของตัวเองอะครับ ที่ ใช้ skill ไปแล้ว นี่ แล้วมันจะทำงานเคาน์เตอร์แบบทันทีนะครับ
話す。
ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ อ๋อ ulti ยังไม่มี ulti ยังไม่มี ลืม เนี่ย พอเป้งแล้วก็เคาน์เตอร์ได้นะ จะสังเกตว่าเลือดตัวเองอยู่ 3,500 นะครับ มันก็ฮิวเลือดตัวเองได้นะ นี่ น้องก็เก่งมากครับ
一気に
ได้ติแล้ว หัวผมใช้เวลาประมาณ3 turn มั้ง
千の珍奇をもって一心同期。
ก็ได้ติแล้ว อันนี้เป็น buff full นะครับ full speed
遺書
full ทุกอย่าง
縦横無直。ここに処
แล้วก็ไม่ต้องรีบใช้นะ รอดูกัน
まだ。
กดเลยอติ นี่ถ้าสังเกตว่าถ้าถึง turn มอนอะเราก็กดเลย
大地を割る。
เปียง 200,000 โอเคครับ ก็ประมาณนี้แหละ การกด Yunli นะครับ คลิปสอนนี่ผมก็ไม่ค่อยได้ทำนะ <laughs> เพิ่งทำคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ เกี่ยวกับ วิธีการเล่นแนว turn base อย่างเงี้ย สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ กดเยอะๆนะครับผมไม่ค่อยมีคน sub แล้วก็ดูคลิปผมนานๆนะครับ <laughs> เพื่อจะได้ชั่วโมงนะ <laughs> ตอนนี้ ยังไม่ได้ชั่วโมงเลยนะครับ ไม่รู้จะทำไงชีวิต เนี่ย เราจะมาดูความน่ารักของน้องเขาบ้างครับ ว่าน้องเขาทำอะไรได้บ้างนะ ถ้าเราเข้าไปที่โหมดถ่ายรูปเนี่ย เราก็จะ นี่ ได้เห็นน้องแบบ 3D 4K <laughs> ได้เห็นน้อง Yunli แบบ 4K อุ้ย มอนมา เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่ง กำลังถ่ายรูปอยู่ เดี๋ยวให้น้องมาทำท่าทางต่างๆ นี่ นี่น้องเขาใส่ต่างหูด้วยนะ เพิ่งเห็น โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม จนมาถึงตอนนี้ ขอบคุณมากๆ Thank you ไปละ เจอกันครับ